สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะครม.เคาะโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ดีเดย์เริ่มลงทะเบียน 14 มิถุนายนนี้ เช็ครายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ วันที่ 1 มิถุนายน 2564 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเคาะโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 มาตรการลดภาระค่าครองชีพ และฟื้นฟูเศรษฐกิจ จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิดนะคะ ที่ครม.มีมติเห็นชอบ นางสาวกุลยาตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า โครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการไม่เกิน 31 ล้านคน โดยภาครัฐร่วมจ่ายร้อยละ 50 สำหรับค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป และค่าบริการนวดสปาทำผมทำเล็บ ค่าเดินทาง โดยบริการขนส่งสาธารณะหรือขนส่งมวลชนสาธารณะ ยกเว้น สลากกินแบ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบนะคะ โดยจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีแอปเป๋าตัง 150 บาทต่อคนต่อวันนะคะ หรือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการนะคะ โครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 จะช่วยเติมกำลังซื้อของประชาชน โดยคาดว่าจะมีเม็ดเงินลงสู่ระบบเศรษฐกิจเป็นเงิน 186,000 ล้านบาท สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ปัจจุบันมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้ว 14.89 ล้านคน โดยจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เพิ่มจนกว่าจะครบ 31 ล้านคน ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2564 เวลา 6.00 น.จนถึง 22.00 น.เป็นต้นไปนะคะ ที่เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com หรือผู้ที่เคยใช้จ่ายผ่านระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ โดยภาครัฐ G-Wallet แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้ว สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะคะ คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการนะคะก็คือ ประชาชนผู้ที่สนใจ มีสัญชาติไทย มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ และมีบัตรประจำตัวประชาชน ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ได้ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2564 นะคะ ผู้ประกอบการร้านค้า ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไปนะคะ เวลา 6.00 น.จนถึง 22.00 น.นะคะ โดยผู้ประกอบการที่เคยเข้าร่วมมาตรการโครงการอื่นของรัฐที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินแล้ว ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน ส่วนผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมมาตรการโครงการอื่น ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com หรือสาขาหรือจุดรับลงทะเบียนของธนาคารกรุงไทยนะคะ โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า คาดว่าจะเริ่มใช้จ่ายได้เร็วที่สุดในวันที่ 1 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ.
2564 อย่างไรก็ดีนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งอาจทำให้มีการเปลี่ยนแปลงระยะเวลาการดำเนินโครงการ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยหากมีการเปลี่ยนแปลงวันเริ่มใช้จ่าย กระทรวงการคลังจะแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังคลิป สวัสดีค่ะ